ป้อหนึ่งมาร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่จันทร์เพ็ญ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ แต่หมูก็มี มา เข้ามากันเลย ป้อหนึ่งสั่งบะหมี่รวมเนื้อ มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินก๋วยเตี๋ยวต้องปรุงพอดี เปิ้นติดป้ายไว้เลยนะ พริกป่นเปิ้นเผ็ดมาก นะเนี่ย บ่กล้าใส่นะ เพราะเปิ้นบอกว่าเผ็ดมาก เนื้อสดเป็นเนื้อสด หั่นมาตี้หนาๆ นะครับ บ่บาง มีเครื่องในตวยครับ ม้าม ผ้าขี้ริ้ว ขาดบ่ได้ ไส้ก็มา กำแรก ควันจุ้งๆ ไอออกเลย น้ำซุปอร่อยเข้มข้นมากครับ เส้นหมี่ลวกมาพอดีมาก หอมกันด้วย อันนี้เป็นม้าม มาแล้วครับ มันลวกปากลวกคอ มันฮ้อนในใจครับ กินก๋วยเตี๋ยว ถ้าน้ำบ่ฮ้อน ลวกเส้นบ่ดี บ่ฮ้อน บ่ลำ ร้านนี้ครบเครื่อง เปิ้นลวกเส้นมาในเส้นนิ่มเหมาะ เครื่องในเปิ้นเหมือนกินคาวเลยครับ น้ำซุปหอม เดี๋ยวจะต้มให้พอ อื้อหือ ลำมากๆ มาแล้วครับ กากหมู อันนี้ลืม ของดีของเด็ดประจำร้านเปิ้น ถ้วยละ 15 บาท นอกจาก มันต้องโรยไปอย่างนี้ ต้องโรยกากหมูตรงนี้ กากหมูล้วนๆ วันนี้ป้อหนึ่งมาวันฝนตก คนก็ยังเต็มร้านอยู่นะครับ แสดงว่าวันที่ฝนบ่ตกจะต้องหนักกว่านี้ เจ้าเก่าเจ้าแก่ราคาประหยัดนะครับ แต่รสชาติบ่ประหยัด รสชาติดีมากๆ ครับ ลำบ่ลำต้องเงี่ยงถ้วยแล้วครับ ดูนะครับ ลำแต๊ลำว่า หมดถ้วยหมดจ๊อน แต่ขอบอกว่าพริกเปิ้น เปิ้นหอม และเผ็ดดีมากๆ เลยครับ ใผบ่มักเผ็ดบ่ดีใส่พริกป่นพริกหยังของเปิ้นนักเน่อ อยู่ถนนเส้นคำเที่ยง ถนนอัษฎาธรนะครับ มาตี้ถนนราคาบ่แปงครับ เริ่มต้นตี้ 25 บาทเท่านั้นครับ นักก็ 35 บาท 40 บาท แล้วแต่จะเลือกเส้น อาหารมีบอกพิเศษ ใผจะมาก็ขะใจ๋รีบมานะครับ ร้านเปิดกี่โมงก็ครับ
8 โมงครึ่งครับ ถึง
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่งครับผม
เปิดตึงวันเนาะครับ
ครับ หยุดวันอาทิตย์ครับผม
อ้ายเปิ้นเยียะก๋วยเตี๋ยวลำขนาดเลยครับ มาอุดหนุนกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่จันทร์เพ็ญ มาอุดหนุนกันนะครับ